สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกับเราอีกเช่นเคย ไปวันนี้เราก็จะมีจับปูกัน
เผื่อมันรอดเอาไปเลี้ยงโอ้นี่ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆอยู่นี่
ไปเจอทุกปลา โอ้เนี่ย ไงโอ้ไปตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก บาย
อุ๊ย อุ๊ย
ไม่ไงเห็นไหมเห็นไหม
มันจะกัดมือนะ
<laughs> มันกัดมือเบสเลย หอยใหญ่
แต่
เอาไหม
เอาทุกอย่างตอนนี้
เอ้าตายแล้วบ่ คือนิ่งแท้
ลงน้ำนะลูก
เจอกันใหม่
จกเอาปู
เข้า ตัวนี้ก็น้ำเข้า
อะไรเด็ก
ปู <laughs> มันวิ่งเข้ารู
ได้ดูโป๊ะก็จะดึง ลูกตัวหนึ่ง
ลูกอะไร
อื
ไหน
ม
ได้เยอะเหมือนกันนะ โคตรเยอะ
มันมีรูมันอยู่ข้างล่างเนาะ ไม่ได้ลูกปลามาตัวหนึ่ง
สวย
ปลาหน่อย ไม่หาไม่เจอหรอก นี่
ปลาเหรอ
นี่
เดี๋ยวนะขอดูปลาหน่อย ปลาอะไรอ่ะ ปล่อยไหม
แล้วแต่
เอาไว้ก่อน ว่า
รูมันหลาย
น้ำหลายไม่ได้เอาอ้อมไป
มาทางนี้เหรอ
มันมีที่เดินโอ้ย
อ้อมไปอ้อมไป
คุณคะ
เดินไม่ได้ โอ้รูลึก
ทำไมของไฟเบสไม่มีแมงเยอะเลยทำไมไฟเห็นมันแมงเยอะกัน
ของนี้ก็ไม่รู้
เบสปูจะออก
ตัวบักเอฟเลย
ไม่รู้มันไม่รู้อยู่ตรงนี้
ช่างมัน
ไปลองจกดู
ไหน โอ้ย ตัวน้อยไม่มีหรอก
มันเป็นลูกปลาหมอ
หลายครับ เดี๋ยวจะมานี่ไม่ขี้โคลน ยากกันสิข้างล่าง
ไปไหน
นี่ไงตัวหนึ่ง
ไหน
ไปเดินตามปูจินไป
ทันเลยนะ บอกมาจะมาจะมา
อุ้มก็ไม่ได้แต่ตัวเปื่อน ตัวเปื่อน
ไหนข้าวเร็ว ไง
ไม่มี
เอ้าสมโพแต่มัน
ตายยัง
ตายอย่างน่ะ
ยัง
สมโพแต่มันไม่กัดมือ ก็นี่ไงตัวหนึ่งเห็ม
ไหน ที่อยากจับด้วย
โอ๊ย ตัวนี้มันขัด นี่หนึ่งตัว
จับ
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
ก็จับหน่อย
โอ้จับไม่ได้หรอกไวมากเลยตัวนี้โอ้ย หยิบมือ
ไหน ไหน
ปลาคนน้อยตาย
ไหน
อู้ปลาปลาปลา
อะไร
ปลาช่อนน้อย
ไหน เดี๋ยวปลา
นี่
เดี๋ยวขอดูหน่อยปลา
ไปแล้ว
ปลาอะไร
ปลาจ่อย นี่
ไหน ลูกปลาอะไร
ปลาช่อน
มันคือปลาช่อน
ระวังมันกระโดดนะ
นี่ลูกปลาช่อน
เอาใส่ไว้ในนี้ก็ได้ เอาไว้ไปเลี้ยงที่สระ อู้
ตัวใหญ่ไหม
โคตรใหญ่เลย ดูกล้ามดิ
เจ้าขอดีดก้ามมันได้ไหม
ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนปู
ครับ
เมื่อกี้เห็นเหมือนปูนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหน อ๋อเดี๋ยวจะไปจับแล้ว
นั่นน่ะ นั่นตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออตรงนั้นเลย
ตัวเลย
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ไหนอะ
เมื่อกี้มันไม่เห็นมันอยู่นะ
เห็นละ
เป็นฉลามเนี่ย จิ๊บจิ๊บ ได้ปูเลย ใช่ยัง
ยัง โอ้ยใหญ่อยู่
ฉลาดเลย
เห็นมันจะมาเดินขวางไม่สิ ง่ายๆตัว
จับได้แล้ว เยอะ
มีตัวน่ะเยอะ
50 ล้านตัว
ปลาตายเต็มเลยเหม็นมาก
มันมี ไก่จะมีปลาเยอะ ใช่ไหมเบส
ใช่
เบสลองให้เห็นดูหน่อยสิมันจับได้ปลาไหม นี่ไงปลายังไม่ตาย
เต็มเลย
จับลูกปลาเต็มเลยเบส
ปลาอีกแล้วเหรอ
เนี่ย นี่แหละ เบสมันมีอีกนะ
โอ้ จกเอาเหรอ
นี่เฮ้ยมีปูจริงๆมีรูปูด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปลา
จะเอาปลาเหรอ
ที่เป็นปลา
นี่ปลายังไม่ตายด้วยนี่ มันใกล้จะตายแล้วเนี่ย
โอ้ปลาช่อนปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ ยังไงลูกปลาช่อน ตัวใหญ่ด้วย
มีเยอะหรือเปล่านี่ลูกปลากัด
มีลูกประกับ
ใส่ไปแล้ว นี่ปลาดุก
ไหน
ลูกเล็กลูกมัน
จับได้ไหม มันจะเป็นอันตรายไหม
ปลาดุกเล็ก มันก็ต้องมีอีกนี่
มีอะไรบ้าง
ข้างบน
ที่ต้องมีอยู่ใช่ไหม
นี่ แต่ไม่รู้มันจะอยู่ตรงไหนสิ
เป็นว่าในรูปูตรงนี้ลูกไปช่อนเลยนะ มา
ประกัด
เดี๋ยวกัด กัดสวยนะ โอ้ยปูดอก
ปะ นี่ไงออกมาแล้วตัวหนึ่งปู
ในรูอ่ะมันมีลูกปลาช่อนตัวหนึ่งอ่ะ
ไปปูจีนไปนู่นแล้วหนู
หมาเขา
นี่ลูกปลาเต็มเลยนี่
ไหน
ขึ้นนะ
ไหนจับจับ โอ้ยปลาปลาปลา ปลาระเบิดแบบ ก็นั่นกระโดเนี่ย
โอ้เต็มเลยลูกปลา
โอ้จับ จับขึ้นมา เป็นปลาด้วย
เอาแต่ลูกปลาช่อนก็พอแล้ว เผื่อมันรอดเอาไปเลี้ยงโอ้นี่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆอยู่นี่
ไปเจอทุกปลา โอ้เนี่ย ไงโอ้ปลาใหญ่ตัวใหญ่มาก ไหนวะ ไหนอีก เอ้ย นี่ นี่ปลาปลาเนี่ย โอ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ทำไมตัวใหญ่นี่ ลูกปลาไปลูกเรียกปลาสองตัว
เห็นปลาช่อน ใหญ่ด้วย
นี่ใหญ่ใหญ่
นี่
ใหญ่ตัวใหญ่
ไหนไปไหนแล้วตัวใหญ่
เยอะเลย
นี่ลูกปลา
ไปแล้ว
เต็มเลย
โอ้ยปลาปลาปลาใหญ่ปลาใหญ่
ไปแล้วเหรอ
มันไปดิมันไปดิ ไป ไป ลองพูดอย่างนี้ เบส ปลามันไปไหน ปลาไปไหนอะเบส
เดี๋ยวก็ไม่รู้ ลูกปลาช่อน อุ้ยปลาไหล
ไหน
ลูกปลาไหล
เอาสิ จะชื่อจะมันได้เห็นหน่อย
ลูกปลาช่อนตัวยังใหญ่หายไปไหนวะ นี่
ไหน
ตัวโคตรใหญ่เลย
ผมจับหน่อย ไม่อยากจับ จับหน่อยตัวมัน
ตัวใหญ่ในบ่อนี้นะ
โอ้ จะไปอีกแล้ว นี่ตัวเล็ก ตัวกัด
นี่ตัวนึง ปลาช่อน เราไปปล่อยที่สระนี่ก็ลูกปลาช่อน
ไหน
เอาลงมาได้เลย
มีปลา
ลูกเสียงมันเต็มบ่อเลย ฝั่งนี้เต็มเลย
ไหน
ไหนปูจินไปไหนละ
เอาลงทาง
เราหลงทางเลย อู้นี่ลูกปลาช่อนใหญ่
ไหน
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
ไหนเขาจับด้วย
ปลาบูไม่ใช่ปลาช่อน
ไหนเขาจับหน่อย จะจับอ่ะ
ไปไหนละ เดี๋ยวรอแป๊บ เห็นมันไปหายแล้ว เดี๋ยวค่อยหา
เลยเยอะ ผมขอจับหน่อย
เต็มเลยแต่มันตายแล้ว
จับ เลยผมขอจับตัวหน่อยสิ
อุ้ย
เอาเนี่ยเอาให้หน่อยอยาก
เต็มเลยนี่
ปูน้อยปูน้อยปูน้อย โอ้ย
เฮ้ยเห็นปูออก
เนี่ยเอาปูออกเลยค่ะ ปู ตัวน้อย เฮ้ยปลาปลาปลา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ลูกปลาเต็มเลย
นี่ตัวใหญ่ นี่ไง ตัวไหน นี่ไง เดี๋ยว ตรงนี้ โอ้ตรงนี้เยอะแยะเลย
ครับ
มัดยังเห็น
มันยังไม่หมดเลยตรงเนี้ย
ปลาบูตัวยังใหญ่จะเขาบืนไปไหน
ปลาอะไร
ปลาบูใหญ่
ปลาบู
<laughs>
เสือกเลยวะ
น่าจะไปทางนู้นเลย
ไหนไปทางไหน
ทางนั้นเลยปวดหนักปู เห็นมันบืนปูดไปนี่
เป็นอย่างนั้นนี่
ฮะ นั่นแหละทางหน้าน้ำนะ
ผมไม่ไปสั่งไหน
บู เห็นมันบืนไปอยู่นะ แต่ไม่รู้หายไปทางไหนโอ้ปูใหญ่
โอ้โห
เอามันบืนไปทางไหนวะ
ปลาตัวใหญ่เฮ้ยมันนี่แม่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาช่อนตัวใหญ่
ใจ
ปลาช่อนตัวใหญ่ ลูกปลาช่อนเห็น
มาแล้วจับได้แล้วไปเดี๋ยวดูตรง
ไหน
นี่ไง
มาจับหน่อย
ปูออกหมดแล้ว
ออกเลยนี่
ไอ้เห็นไม่ดูปู
เนี่ยปลา จับไปแล้ว
เห็นแล้ว
โอ๊ย
เออได้แล้ว ฮะ เจอเต่าช่อน แต่ว่าบุกมันหาย
โอ้ยเทียบเลย นี่
เห็นยังไงลูกปลาเต็มเลย เห็น
จับด้วย
เต็มเลย เนี่ยอยู่ในบ่อเนี่ยจับเอาเลย
เนี่ยปลา เอาเก็บเจอปลาใหญ่
ก็นี่จับเอาสินี่
โอ้นี่
หมอ
มีปลาเหมเนาะ ปลาไปทาง
ก็นี่ไงตัวนี้สองตัว
เอามา จับจับจับ
ตัวใหญ่อยู่นะ
เอามา แล้วไปทางไหนวะ
หายแล้วเหรอก็นะ
นี่ เดี๋ยวมัน หลังลงบ่อ
โอเคตามไปแล้ว
มาอีกตัวอีกตัว
ปะปูจีนเรียกแล้ว
อุ้ยมันไปอีกแล้วมันไปแล้ว
ก็นี่นะตัวนึงเห็น ไป
คุ้ม คุ้มในทั้งปลาในทั้งปลามากมายเลย
ขึ้นหลังเลยเหรอ
ถึงพอละ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้มาอีกไหม
ไม่
พรุ่งนี้เหียมมากับย่านะ
ไม่
เอาให้เบสมาด้วยแต่ว่าให้ย่ามาด้วย
โอเค
ไป ไปเจอกันที่บ้าน
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องคลิปนี้ด้วยนะครับ